สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม ARK Survival Ragnarok นะครับผมบอกเลยว่าแมปนี้มีคอนเทนต์อีกมากมายให้ทำนะไม่พูดมากดีกว่าเดี๋ยวไปดู อี พี หนึ่งกันเลย เฮ้ยไปกินน้ำก่อน
อุ้ย
หิวน้ำหิวน้ำหิวน้ำมาก
เออว่ะกูตาย
ทำไม
อย่าหิวน้ำตาย
เฮ้ยอันนั้นอะไรน่ะเห็นบนเขาปะทำไมมันเป็นเหลี่ยมงั้น
เออว่ะอะไรวะน่ะ เฮ้ย นี่มันเกาะอะไรวะ เกาะที่คิงคองอยู่อะ
Hollow Earth ได้หอกมาโคตรเยอะ
เออเกิดมามีของครบเลยคืออะไรวะเนี่ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วไอ้กล่องอะ
เตะ เฮ้ย เออว่ะโอ้
อุ้ยอุ้ยได้ขวานเหล็กได้ดาบได้หอก
เฮ้ยดีขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โห
เฮ้ยได้ได้โล่ได้โล่ได้หน้าไม้
โอ้โห ตีทีรวยเลยครับผม ผมได้ขวานเหล็กมาสามอันเนี่ย
กูตีบอสแล้วเนี่ย อุ้ยมันมันมันดูมันดูที่โครงกระดูกอะไรอะโคตรใหญ่เลย
เฮ้ยเออว่ะโอ้โอ้ my god Hollow Earth ชัดๆ
เฮ้ยเหมือนเป็นทีเล็กเก่าวะหัวเหมือนทีเล็กเลย
โอ้
มีน้ำตกด้วยอะสวยสัสเลย
แล้วเราจะขึ้นไปไงวะเนี่ยแม่งสูงยิบหายเลยแบบนี้
เฮ้ยข้างหลังน้ำตกเข้าได้ไปแล้ว
มีถ้ำเป็นถ้ำ
เฮ้ย
แล้วไอ้ปราสาทอยู่หน้าโหลดเกมมันอยู่ไหนวะ
น่าจะเอ้ยตรงนั้นปะนั่นน่ะปราสาท
ไหนวะอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยใช่เจอปราสาทแล้ว
ไหนเฮ้ยเออว่ะไปดูไปดูไปดู
ไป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  let's go
แต่เราไปอยู่ปราสาทเลยก็ได้นะถ้ามันอยู่ได้
แห้งแรง
<laughs> เฮ้ย raptor ปะน่ะ raptor หน้าเรา
ชิบหายเอาโล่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 เราต้องการโล่เอ้ยเดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
อย่าไปกลัว
โอ้ยเยอะเยอะมาก
raptor อ๋อโอ้โห โอ้โห raptor โอ้โหชุดแตกรัวๆเลย เอ้ยผมจะตายผมจะตายเออ
เอ้ยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เออ ตาย
อ้าวตาย นายอยู่ตรงตีนปราสาทเลยอ่ะ
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่เนี่ยอยู่ใกล้กันเลยเดี๋ยววิ่งไปหาเจ็ดร้อยเมตรเดี๋ยวข้างๆเลย
ไหนปราสาทอยู่ข้างบนหัวใช่ไหม
เจอรี่เออลืมกู้กู้ศพให้ไม่เป็นไรมั้ง
อะไรวะเอ้ยคาโน
กู้อะไร
คาโน คาโนสลัด
<laughs> ชิบหายแล้ว
สีเขียวโอ้ map เป็นดินน้ำมันเว้ยทะลุ map เป็นว่าเล่นเลยเนี่ยเฮ้ยแต่ผมขึ้นไปรอบนปราสาทนะเฮ้ยทำไมผมเดินติดอะไรวะเนี่ยขึ้นไม่ได้วะ map มันเป็นดินน้ำมันนะมองไม่เห็นเนี่ยมันขึ้นทางไหนวะพาขึ้นนี้ทำไมผมเห็นเป็นดินน้ำมันหมดเลยวะเนี่ยไปตัวอะไรวะเนี่ยทำไมสามเขาเป็นเนี่ย
อุ้ยผมว่าจะเข้าดีกว่าป่าเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงสะพานขึ้นทางนี้ป่ะ
เออว่ะจะเอ้ยขึ้นข้างหน้านู่นต้องไปข้างหน้าเนี่ยเห็นปะสะพานตรงไอ้เนี่ยแตกแหละโอ้ยตัวเหี้ยเลย
ขึ้นยังไงวะเนี่ยเฮ้ย
วังจระเข้กับไอ้เนี่ยปิง
ขึ้นทางไหนวะเนี่ยเอ้ยไอ้เคไอ้เค
ไม่รู้เดี๋ยว
เฮ้ยชิบหายละ
ไอ้จระเข้
มันเห็นมันเห็นผมมันเห็นผม
<laughs> มันวิ่งไล่แล้วมันวิ่งไล่แล้ว
ช่วยที ชิบหายละ
<laughs> มันกระโดดละ
ตายแน่เลย
วิ่ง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 ไม่เป็นไรผมไอ้นี่อยู่ cover
เราต้องอ้อมมีอยู่ฝั่งวะตอนนี้ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเสียงร้องมันโคตรเทพเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจระเข้จระเข้
ไหนมันตามมาเหรอ
ตาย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 หาเรื่องใส่ตัวแป๊บนึงต้องขับนกขึ้นไปหรือเปล่าวะ
เออว่ะไม่มีทางขึ้นเลย
เราต้องมีนกก่อนนะดิเพราะว่าสะพานแม่งก็แตกต้องมีนกก่อนวะ
เออว่ะน่าจะขึ้นไม่ได้เราไปหาถิ่นฐานกันไหมตอนนี้
เราต้องหาที่อยู่ตอนนี้เราเป็น homeless เร่ร่อนอู้ตัวนี้สวยเนี่ย
เฮ้ยอยู่นี่ไหมนี่นี่เออนี่เรียบไหมเห็นเป็นเรียบปะแต่ผมเห็นเรียบ
ใช่ใช่
โอเคอยู่แถวนี้แหละผมว่าดีนะเจ๋งดี
โอ้ยากนู่นข้างหน้านู่นเห็นไหมข้างหน้าเรียบกว่าเฮ้ยตัวนี้เป็นซอกเขามาลากำมาลากามาลากือติกรือติกรี
เออ ได้
ตอนนี้เป็นทางขึ้นได้วะเฮ้ยดูเหล็กเป็นล้านเลย
โอ้โหโคตรรวยบอกเลยแมพนี้
เนี่ยมันดูตรงนี้ดิ
ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยเออเห็นละโอ้โห
เนี่ยดูเหล็กดิแล้วมันสูงมากเลยจะเลยเราต้องเราต้องต่อขึ้นไปขุดนะเนี่ย
เราไม่ต้องไปไหนไกลละชาตินี้เจอตรงนี้แหละ
หลังบ้านก็มีอะไรวะเนี่ยหลังบ้านเป็นป่าโอ้ยหลังบ้านมีแม่น้ำอู้สวยมากเลยน้ำตกอุ้ยมันดูหลังบ้านนี่เจออะไรด้วย
ดีมากครับ ไหน
ข้ามไอ้ตรงเมื่อกี้มาน่ะทะลุมา เหมือนเป็นรังอะไรสักอย่าง
หลังพึ่งหรือเปล่า
ไม่ไม่รังโคตรใหญ่เลยอยู่ใต้น้ำอ่ะอุ้ยอุ้ยบีเบอร์บีเบอร์บีเบอร์
ใช่อ่ะ
ใช่แต่มันไม่ตีอ่ะอย่าไปทำอะไรมันนะเดี๋ยวมันจะตีเอา
ไหนเฮ้ยโอว่ะหลังบีเบอร์เปล่าวะบีเบอร์อัปเกรด
โคตรเท่เลยว่ะตัวอะไรตายตรงนั้นน่ะคาโน่
เดี๋ยวผมจะไปเก็บโชว์นะดูไว้
เอาจริงดิวิ่งทันเหรอ
เดี๋ยวจะเก็บโชว์
<laughs>
เฮ้ยเก็บไม่ได้วะ
เฮ้ยมัน เฮ้ยมันไปแล้ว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 
ไหนเฮ้ยลังบีเบอร์จริงด้วย บีเบอร์อัปเกรดกูยังไม่เก็บไอเวนเฮ้ยมันไม่ตีมันไม่ตีมันไม่ตีโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้เลยนะโอเคก็มาแบบหาถิ่นฐานคลิปต่อไปก็น่าจะได้ไปทำอย่างอื่นดูก่อนว่าจะทำอะไรนะมันมีหลายอย่างที่ให้ทำปราสาทเลยอย่างแรกยังไม่ได้ไปสำรวจตรงนี้ก็แบบอุดมสมบูรณ์มากที่เรามาอยู่สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ